สวัสดีครับผมวันนี้กับFINK TVครับผม คงจะหายไปนานเลยนะฮะต่อช่องนี้ครับผม แล้วก็ไม่แล้วก็ห่างหายไปกับเกม Zenonzard มานานแล้วด้วย
ねえ女子くん、時間があるなら新しいデッキを組んでみない？
จ้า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  โอ้ย โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาเล่น Zenonzard กันเนาะ แล้วทีเนี้ย เห็นบนหน้าจอผมไหมฮะ ใช่ฮะผมอยู่แล้ว19ผมแล้วก็ มีโอโรเกียร์ฟรีหนึ่งอันไงก็เลยปลดล็อกชาลอตซีมาซะเลยนะ เพราะว่า ก็ชอบแหละตัวเนี้ย โอเคครับผม ซึ่งช่วงนี้ผม วันนี้วันที่
あれ、ぼんやりしてどうかした？
27 กันยายนนะ ซึ่งเป็นวันรองสุดท้ายเนาะของ collab นะ collab ที่ว่าเนี่ยคือ collab Zenonzard กับคาเมนไรเดอร์แต่ว่าน่าเสียดายครับผมมันมีแค่เซิร์ฟญี่ปุ่นเท่านั้นนะฮะ ส่วนของเซิร์ฟ global ก็จะเป็น Heroic Masquerade แต่ว่าเอฟเฟกต์มันมาแทนกันได้อะ ก็นั่นแหละ แล้วผมก็โอ้โหตัววีแกน ตัววีแกน
おや、もうこんな時間か。
ซึ่ง deck ที่ผมจะมาเล่นครับผมมีอยู่ 3 deck
調べ物に集中していて気がつかなかったよ。
นะ deck คาเมนไรเดอร์ผมตอนนี้มีอยู่3ตัวนะ คือของ ดับเบิล โอสแล้วก็เซโรวันนะ ล่าสุดไม่ใช่ล่าสุดสิล่าสุดก็ต้องเซเบอร์ โอ้โหสีคมกลมกลืนมากเร็ววะเลย ย้ายหน่อยดิ โอ้โห สุดยอด โอเคครับผมจะเล่นของดับเบิลให้ดูก่อนนะ ผมว่าน่าจะถนัด deck นี้ที่สุดแล้วนะ
対戦相手を検索するね。
หายไปนานเลยนะเนี่ย ก็ใช่สิห่างหายจากช่องนี้ไปตั้งนาน
ちょっとだけ待って、決まったよ。
แล้วก็ไม่ทำเกมนี้ตั้งนานละ
準備はいいかい？
ซึ่งบอกว่า อย่าเพิ่งคิดว่าคนที่เอาซื้อด้วยอ่ะเป็นคนจริงๆนะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะเป็น core battle คือเราจะสู้กับ AI ของฝ่ายตรงข้าม
僕がついているから
แล้วก็
何も心配することはないさ。
AI ฝั่งเราจะไปสู้กับฝั่งตรงข้ามเองนะ โอเค
見せてあげるよ。
ชาลซีม
僕の調査能力と推理力を。
จะ ช่วยแค่ตอนเปลี่ยนเท่านั้นนะ แป๊บนึงขอปรับเสียงหน่อย
胸の奥しまい込んだ感情は警戒だ。テンポ上げていこう。
5% พอ3ใบนี้นะ โอเค
これでいこうか。いい選択だったね。
โว้ Accel มาตอนนี้เลยเว้ย
さあ、すべての謎を解き明かそう。無色マナを配置すると、マナを配置する。この手札を選択するのはどうかな。
โอเค Accel
ミニオン召喚。
คาเมนไรเดอร์ Accel ผมเห็นว่าโอ้โห
ターンエンドでいいかな。ターンエンドだ。
ตอนนี้ผมได้ข่าวว่า
僕のターンだよ。
มีการ์ดใหม่นะการ์ดคาเมนไรเดอร์เนี่ยแหละ
盛り上げるための前振りだ。マジックを使っちゃうよ。
โอ้โหเด็กง่วง โอ้โห
ターンエンドだよ。
いいね。でも油断はしないで。
โอเค เอ๊ะ โอ้โหกะจะไม่เขาช่วยนะโอเคปิดไปแล้วกัน เมื่อกี้ชาลอตซีบอกว่าให้ เอาการ์ดนี้ลงที่ base ของผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือเอาเวท อะไรชื่ออะไรนะ ไม่รู้อะ แต่ว่ามันเป็นระดับหนึ่งนะ
こんな感じかな。
เอาขึ้นมือ อาทิตย์เอฟเฟกต์มันเพิ่ม life ตัวเอง
まだ終わってないよ。体勢を立て直そう。
แล้วระดับ2ขึ้นมือ นะ เอาขอเอา Accel กับฐานครับผมเอฟเฟกต์ของ Accel ครับผมนำ
体勢を立て直そう。
base minion ขึ้นมือเอ้ามัน bug เหรอ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ มัน bug เหรอ โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลงตัวนี้ไปกันหน่อย
さあ、来たまえ。
<coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะ
ターンエンドだ。
ไม่ใช่ไม่ค่อยสบายหรอกยังสบายดีอยู่แต่ว่า
負けないよ。
มีแค่การไอ
マナを置いたよ。
นะแต่ไม่เจ็บคอ
ミニオン召喚。ミニオンターンエンドだよ。
นะ โอเค
いいね。
เกลือมากอ้าว
でも油断はしないで。
มาแล้ว
これでよしっと。
ขออัญเชิญเลยฮะคาเมนไรเดอร์ดับเบิลลูน่าโทริเกอร์ครับผม
ミニオン召喚。
เอฟเฟกต์มันเอา base การ์ด base minion ที่เผ่าเดียวกับตัวเองมั้ง ไปวางใน base ในสภาพคว่ำ อ๋อไอพวก น่าจะเป็นพวกไอ้ boost นะ mana boost นะวางไว้ใน base ในสภาพ rest ผมขอเลือกเข็มขัดครับผม ตี force ก่อนเลย force ไหนดี force นี้ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ละแต่อันนี้จำได้คือเมื่อจบ turn เนี่ย mana การใน mana base ที่เป็น rest อะจะกลับมา stand เพราะฉะนั้น ก็
ちょっと我慢してね。
นะตี Phoenix ก่อนเลย เอา Flash Timing โอ้โห
マジックを使っちゃうよ。
やっぱり強いな。
よーし、やっちゃえ。
อ๋อกูรู้ละอันนี้ลดค่าคอลง2นะโอ้โห ไม่น่ารีบตีเลยจบ
ターンエンドだ。
turn
負けないよ。マナを置いたよ。ここだ。
โห โห
今がチャンスだ。
โห ทำไรอ่ะ
ミニオンをミニオン召喚。
เฮ้ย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 
いっけー。
大切なのは勘と経験だよ、女子君。
จะบล็อกไหมอะเหรอจะแลกคู่ไหม ก็มีเอฟเฟกต์ตอนตายทั้งคู่อ่ะ
僕の推理通りだ。
あれ、なんで。ターンエンドだよ。
เอฟเฟกต์ของตัวเมื่อกี้ผมเมื่อตายผมจะวาง
順当のようだね。
มานาเขียวไว้บน base นะ
こんな感じかな。
มา
僕を助けてくれるかい？
เอา อันนี้เอฟเฟกต์ก็คือบอกว่าเอา mana ไม่ใช่ base minion สีเขียวมาวางไว้ใน base ในสภาพเล็กครับผม และเอฟเฟกต์เมื่อวางลงมาครับผมก็จะเอาระดับหนึ่งอันนี้ขึ้นมือ ใช้เลยฮะ
これならどう？体勢を立て直そう。
เล่นผิดยังไงก็เล่นขัดใจยังไงขอโทษด้วยนะฮะ ไม่เล่นนานแล้วซะด้วยสิ มาสองคีฟินิก
ちょっと我慢してね。残念だったね。いい流れだ。
เฮ้ยเดี๋ยว เล่นผิด
面白くなってきたぞ。
เนื่องจากของไม่ครบผมก็เลยใส่
ミニオン召喚。
ไอ้พวกเขียวอะไรอื่นมาด้วยนะ
ミニオン召喚。
<coughs> โอ้โห โอ้โห
いっけー。
被害は最小限に抑えたいところだね。
จะบล็อกไหมคีเดียว บล็อกไปแล้วกัน
引かない
ทางวัน100เดียว
いっけー。
เข้าสองคีเอื้อ
えへん。ターンエンドだよ。
順当のようだね。
ปุยบานิ่งโรด
マナを配置するね。さあ、
อัญเชิญไปเลย
来たまえ。
จำไม่ได้แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ สองคีกลาง
ちょっと我慢してね。外さないよ。
สองคีฟินิก
ちょっと我慢してね。うん、
ソースが壊されちゃった。
その調子だよ。
โอเค จบเทอมไป
いい流れだ。
โอ้โห
負けないよ。マナを置いたよ。
ทางชีผม10
ミニオンをフィールドいっけー。
相手のマジックに警戒しよう。
ไม่มีตัวไหนเลสอะปล่อยก่อน
大切なのは勘と経験だよ、
บล็อก
女子君。引か
เฮ้ยลืมไป
ミニオン召喚。ミニオン召喚。
ลด BP 200ชิบหายอะ โอ้ย
腕の見せ所だね。
ต้องใช้จนได้แล้ว Flash Timing เลสไปเลย
大切なのは勘と経験だよ、女子君。
บล็อกไป โอ้ยนอ
ターンエンドだよ。
เล่นผิด
順当のようだね。
ทำไมโจทย์ไม่ขึ้นล่ะ
こんな感じかな。
ไม่ขึ้นเลย ถ้ามีอะไรมาบล็อกก็ชนะแล้วแต่ว่าเฮ้ยมานามันเหลืออยู่3แต่ว่าการ์ดใบนั้นเนี่ยมันใช้มานา5หัก2จากตัวนี้จากฟอสนี้ก็เหลือ3ใช่ไหมก็จ่ายแค่3เพราะฉะนั้นก็
まだ終わってないよ。
อันนี้เลฟฟอสได้เปล่า อ้าวเหรอ
これならどう？
โอเค เอฟเฟกต์คืออะไร
いい感じだ。
อ๋อทำลาย1ใบ ตีฟอนหรือตีมันเลยวะ มือมันมี4ใบ กลัวเจอใบนั้นมากเลยอะ ตีไปก่อนแล้วกัน
ちょっと我慢してね。外さないよ。
เอาไม่มีอะไรกัน
ちょっと我慢してね。
เอา
今がチャンスだ。まだまだパレードは続くよ。
いい流れだ。
โถ่ย เกือบแล้ว
負けないよ。マナを置いたよ。
เล่นผิดด้วย
ミニオンをフィールドに。お友達みんなのために。
ส่วนหนึ่ง เชียร์ละ
ミニオン召喚。負けないよ。
大切なのは勘と経験だよ、
โอ้ โหบล็อก
女子君。引かないよ。
いっけ
ทำรู้สึกเอ้ย
被害は最小限に抑えたいところだね。
อ๋อ มันชุบของเราไป
器物損壊じゃないかな。
フォースを壊したよ。
เอาอะไรวางดี เอาอันนี้ไปวางเดี๋ยว
いっけー。
เล่นผิดซะได้
大切なのは勘と経験だよ、女子君。引かないよ。
อันนี้บล็อกไป
いっけー。
เข้ามา
アタック成功だね。ターンエンドだよ。
ไม่ว่ะ
順当のようだね。
จะวางมานาไหม ไม่ต้องอ่ะ รู้แล้วทำอะไร
これならどう？
เล็บไป แล้วก็ อัญเชิญ เฮ้ยมันไม่เหลือ mana แล้วโอเค ก็กระหน่ำไปเลย
ミニオン召喚。
ไป ตีฟอสมัน
ちょっと我慢してね。
ไม่มีอะไรกันแล้วโอเค
外さないよ。
攻撃されてるよ。
นึกว่าจะแพ้ซะ เปลี่ยนร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ดับเบิลไซโครโจกาคุรุโนเอ็กซ์ตรีม1 2เอฟเฟกต์ของตัวนี้ผมคือทุกครั้งที่มีการ rest ครับผมจะ บวก BP 100 บวก1คินะเลข1 critical เลยแล้วกัน ฟังดูเป็น vanguard ดี ไปตีฟอส
ちょっと我慢してね。外さないよ。
ถ้าแบบ
ちょっと我慢してね。
0 0 0นี่ดู
ねえ、大丈夫？
攻めやすくなった。
ไม่มีอะไรมากันแล้ว3คีไป
犯人はお前だ。
ตาย
外さないよ。
こんなんじゃ僕の計画が。
yes โอ้ย งานหยาบอะ
君と僕とで掴んだ勝利だ。
แต่ว่า ยังก็ชนะได้ครับผม
間違いなくこれが真実だよ。
โอเคได้ตัว <coughs> Forbidden
まあこ のくらいは想定内かな。それじゃあ今回の成績を見てみようか。
AI level 12 แล้วฮะ โห ถ่ายอยู่ปะเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะแพ้ซะละ โอ้โห เราของขวัญฮะ โอเค mission board อ๋อ โอเค mission board เสร็จละ โอเค คือนอกกล้องอ่ะผมเคลียร์ mission board ทั้งกระดานเสร็จอ่ะ เข้าใจไหม คือซัดหมดกระดานอ่ะ หมดเอาซัดหมดกระดานเลย โอเค เราจะมาสุ่มตู้นี้ครับผมตู้คาเมนไรเดอร์นะครับผม พบกันครับผมหลังเบรกโฆษณาครับทุย พักเบรกโฆษณาก็แย่ละ โอเคครับผม มาอยู่ตู้นี้กันแล้วผมคาเมนไรเดอร์แล้วผม X Code 044 นะ แต่ก่อนอื่น คาเมนไรเดอร์ผม ก่อนอื่นเนี่ยเราจะสุ่มซัสโตนแบบฟรีนะ1วันต่อ1ครั้งนะ ตู้นี้จะอยู่ถึง วันที่28นะ โอ้โห ฟ้ามาเลยการเสียงมาบ่อยเถอะ การเสียงหน่อยเถอะไม่มี หุย ครับทีนี้โอ้โห Breaking Mammoth โอเคเรามีการ Breaking Mammoth ละ ของเซโรวันนะ มาสุ่มเหรียญต่อ ไป ครับ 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 อู้ทองหนึ่งใบทองหนึ่งใบ Breaking Mammoth อีกแล้วโอ้โห โอ้ Lost Flame โห Breaking Mammoth โอ้โห โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามชมในวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม
もうこんな時間か。
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
調べ物に集中していて。